Free Fire.
ครับสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่ประจำอยู่ที่ช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารกันนะแต่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยวันนี้น่าจะไม่ได้อยากฟังข่าวสารน่าจะอยากฟัง ผมพูดเกี่ยวกับสรุปประเด็นดราม่าซะมากกว่านะครับผมก็เดี๋ยวมาพูดถึงกันด้วยนะครับผมประเด็นดราม่าของเรื่องเกมจะปิดหรือไม่ปิดอะไรแบบเนี้ยนะครับผมคือแบบเป็นกระแสร้อนแรงมากๆนะครับผมใน TikTok ผมก็พูดไปแล้วบางส่วนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพูดอีกบางส่วนแต่ว่าผมบอกก่อนเลยผมพูดได้ไม่หมดนะครับผมใน YouTube นะครับผมก็ต้องไปดูใน TikTok ต่อแล้วกันนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาพูดถึง Diamond Royale กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมซึ่งก็จะเปลี่ยนในอีก 5 วันนะครับผม 5 วันก็ถือว่าน้อยนะครับผมซึ่งในตอนนี้ก็มีการปล่อยในส่วนของแบนเนอร์หน้าตู้เนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าจะเป็นชุดไหนในส่วนของเซิร์ฟไหนบ้างนั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยเขาบอกเป็นแบนเนอร์ของเซิร์ฟอินเดียนะครับผมแต่ว่าตัวแบนเนอร์เนี่ยมันมีหลายภาษามากๆเลยผมก็คิดว่ามันต้องมีหลายเซิร์ฟเวอร์แน่นอนที่จะเป็นชุดนี้นั่นเองนะครับผม j a l i t Hitman Bundle นะครับผมชุดนี้เป็นชุดที่ อยู่ใน patch ใหม่นะครับผมซึ่งยังไม่มีตัวเต็มหลุดออกมาแต่มีแต่เพียงแบนเนอร์หน้าตู้เนี่ยออกมานั่นเองนะครับผมเขาบอกว่าจะเป็น Diamond Royal เนาะก็มีหน้าตาชุดประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในชุดที่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สำหรับตู้ Diamond ถัดไปนั่นเองนะครับลักษณะชุดก็เป็นผมแดงนะครับผมมีผ้าปิดปากมี ตัวเสื้อคลุมนะครับผมเหมือนเสื้อคลุม biker นะครับผมเรืองแสงด้วยลายมังกรเลยแบบนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับหนึ่งในชุดที่เป็นไปได้นะครับผมแล้วก็ อีกชุดหนึ่งนะครับผมอีกชุดหนึ่งที่มีโอกาสเป็นไปได้ก็คือเป็นชุดที่ เคยนะครับผมเคยเป็น Diamond Royal ในเซิร์ฟเวอร์บราซิลนั่นเองนะครับผมแต่ผมก็ยังไม่ชัวร์ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเอาอันนี้เนี่ยเข้ามาก่อนหรือว่าจะเอาแบบว่าชุดใน patch หน้าเข้ามาเลยก็คือชุดสีแดงเมื่อกี้นั่นเอง นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทั้งชายแล้วก็หญิงกันเลยดีกว่านะครับนะชุดผู้ชายก็จะเป็นตามนี้เลยอันนี้คืออีกชุดหนึ่งนะครับผมเป็นหนึ่งในชุดที่มีโอกาสเป็นไปได้สำหรับ Diamond Royal ถัดไปนั่นเอง นะครับผมแต่ว่าบางเซิร์ฟเนี่ยชุดนี้เขาก็มาเป็นร้านค้าลด 90% อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็ต้องคือแบบเอามาให้ดูว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ ชุดนี้ด้วยอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเสื้อนะครับผมเสื้อก็มีเอฟเฟกต์เป็นเหมือนกับ ปีกนกเนี่ยออกมาจากหน้าอกเลยนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะแล้วก็รอยสักเนี่ยก็จะเรืองแสงได้ด้วยนะครับนี่เป็นไง กางเกงผมว่ากางเกงมันสวยดีนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันเป็นกางเกงแบบว่ามีรองเท้าติดมาด้วยนะครับผมรองเท้าบูทยาวเนี่ยติดมาด้วยนั่นเองนะครับผมทำไมมันไม่แยกรองเท้าไปเลยวะ อันนี้ก็เป็นรองเท้านะครับผมเหมือนตัดรองเท้าบูทมาใส่นะครับผมตัดรองเท้าบูทมาแปะอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเป็นทรงผมนะครับผมแยกได้แค่4ชิ้นเท่านั้นนะครับผมนี่ทรงผมก็จะเป็นทรงสีดำนะครับผมแล้วก็มีไฮไลท์ที่เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับผมค่อนข้างจะสวยนะทรงผมตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเวลาใส่รวมๆเลยนั่นเองนะครับก็เป็นหนึ่งในชุดที่มีโอกาสเป็นไปได้ในตู้ Royal Diamond Royal ถัดไปนั่นเองนะครับนี่เป็นไงสวยนะท่านผู้ชมแล้วก็ตรงสร้อยมีแบบว่าเรืองแสงด้วยเป็นเซตนกสีฟ้าอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ นะฮะแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นชุดผู้หญิงกันบ้างนะครับผมก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงถ้าเปิดตัวน่ารักมากๆนะครับผมมีสัญลักษณ์นกแล้วก็มีออร่าที่มือเหมือนกับตัวคาเพลล่าเลยนะครับผมยังได้4ชิ้นเหมือนกันนะครับสำหรับตัวชุดผู้หญิง นะครับผมก็เป็นอันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นตู้ Diamond จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นถัดไปจากตัวผู้ชายนะครับผมอันนี้คือท่านะถ้าไม่ใช่ชุดใหม่นะครับผมก็อาจจะเป็นชุดเก่าตัวนี้แหละ นะครับผมอันนี้ก็เวลามองใกล้ๆก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมสร้อยเรืองแสงเหมือนกันด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านหลังมีสัญลักษณ์นกเรืองแสงออกมาเลยนะครับผมแล้วก็รอยสัก ก็จะเรืองแสงเหมือนกับเจ้าตัวผู้ชายเลยนั่นเองนะครับผมนี่ก็มีการใส่เสื้อด้านในนะครับผมสีดำแล้วก็เสื้อด้านนอกมีขน fur สีดำมีเป็นชุดคลุมสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็กางเกงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง กางเกงก็ถือว่าใช้ได้นะเป็นกางเกงแบบว่าเป็นกางเกงหนังรัดรูปอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ รองเท้านะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นว่าแบบว่าเป็นแบบแสงเรืองแสงออกมาด้วยนะครับผมจากตัวรองเท้าเลยเหมือนกับเพชรเรืองแสงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นทรงผมนะครับผมก็จะเป็นไฮไลท์สีขาวเหมือนกับเจ้าตัวผู้ชายเลยแต่ว่าทรงผมก็จะเป็นแบบว่ามัดไปด้านหลังนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงเวลาใส่รวมๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยเอฟเฟกต์เปิดตัวก็จะติดอยู่กับเสื้อเหมือนกับเจ้าตัวผู้ชายเลยนะครับผมก็คือสรุปแล้วนะครับผมโอกาสที่จะเป็นไปได้ของชุด Diamond Royal ถัดไปมี2ชุดด้วยกันนะครับผมสำหรับผมนะครับผมหนึ่งเลยคือเป็นชุดใหม่ที่มีแบนเนอร์หลุดออกมาไม่นานมานี้นะครับผมเมื่อคืนนี้เลยดีกว่านะครับผมเพิ่งหลุดออกมาเลยแล้วก็ยังไม่มีตัวเต็มหลุดออกมานะครับผม2เลยก็คือเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นชุดเก่าที่เคยเป็น Diamond Royal ในเซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับผมย้ำว่าเซิร์ฟบราซิลอย่างเดียวเซิร์ฟอื่นก็อาจจะเอามาเป็นพวกร้านค้าโมโคบ้างนะครับผมอย่างเซิร์ฟตะวันออกกลางก็มาเป็นร้านค้าโมโคนะครับผมแล้วก็พวกเซิร์ฟถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพวกอินโดหรือว่าเวียดนามเนี่ยก็เอามาเป็นร้านค้าลดราคา 90% นั่นเองนะครับผมก็ต้องรอดูในเซิร์ฟไทยแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ยังคิดว่าเป็นชุดใหม่นะครับผมยังคิดว่าเป็นชุดใหม่อยู่ดีเนาะสักประมาณ70% ได้นะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็ก่อนที่เราจะไปพูดถึงประเด็นดราม่ากันเนี่ยเราพูดเลยดีไหม เดี๋ยวเรามารีวิวกิจกรรมในเกมก่อนดีกว่านะครับผมนะค่อยไปพูดเรื่องดราม่ากันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับผมว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาสุ่มคาตานะ S กันเลยดีกว่านะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึง 21 มกราคมนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองสุ่มกันนะครับผมหลายๆคนถามว่าพี่เฮ้ยผมหมดไปตั้งเยอะนะครับผมในการซื้อกล่องแต่ทำไม GM เอามาขายแบบนี้ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมว่า มันไม่ใช่ของ rare นะครับผมคาตานะ S มันไม่ใช่ของ rare เพราะมันไม่ใช่การ collab แบบเต็มตัวนะครับผมมันเป็นคาตานะฮายาโตะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคาตานะฮายาโตะไอซ์วอลฮายาโตะนะครับผมแต่เขาก็ไปคือมันสีเหมือนด้วยไงเขาก็เลยไปแบบว่าเป็นของรางวัลใน S อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับผม 8,000 เพชรไม่รู้ว่าจะพอด้วยหรือเปล่านะครับผมยังไงจังหวะนี้เปิดไปมันเหมือนกับตอนที่มีการ collab กับ d t แทนะครับท่านผู้ชมที่เป็นเซตที่คุมอะเซตนินจานะครับผมเซตนินจาที่มีการ collab กับ d t แทนะฮะ อันนั้นก็ไม่ใช่การ collab แบบเต็มตัวนะครับผมก็เลยแบบว่ามาไวนั่นเองนะครับ นะจัดไปยังไงจังหวะนี้ และถามว่าพวกหัวค้างคาวอะไรแบบนี้ที่เป็นการ collab แบบเต็มตัวเนี่ยมันจะกลับมาอีกไหมนะครับผมโอกาสในการเอากลับมาก็มีนะครับผมแต่ต้องเป็นการ collab กันซ้ำถึงจะ เอากลับมาได้นั่นเองนะครับผม เราออก2อันแล้วนะฮะโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะวันนี้มากับดวงหรือเปล่าฮะอันสุดท้ายนี่คือออกยากแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมเราสุ่มไปรอเลยดีกว่านะฮะออกอีกแล้วครับผมโอ้โห ชิวๆกันไปเลยนะครับโอ้โห อันที่3ออกอีกแล้วนะครับผมอันที่4ผมไม่ได้อยากได้เพราะผมมีแล้วนะฮะแต่ว่ายังไงมันก็ต้องผ่านอันที่4ไปก่อนนะฮะมาไงเจ้าวันนี้ออกยากนักใช่ไหมออกยากนักใช่ไหม โหเลยว่ะท่านผู้ชม ยังไงจังหวะนี้ ออกแล้วนะครับผมอีกหนึ่งลูกนะฮะ เรากดรับไปเลยครับผมแต่เราไม่เปิดเพราะว่าเราจะเก็บไว้ประดับคลังนั่นเองนะครับ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อเลยดีกว่านะครับอันสุดท้ายต้องออกยากแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับออกยากแน่นอนนะฮะอย่างไรจังหวะนี้เปิดมาโอ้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 ไม่ออกอ่ะ <laughs> เกือบถึงเนี่ยเอาออกแล้วนะครับผมยังไม่ได้ย่อยเลยนะฮะ โอ้โหทำไมวันนี้ผมมากันดวงจังเลยวะท่านผู้ชมแค่แบบ300เอ้ยกี่เพชรวะผมหมดไปกี่เพชรวะท่านผู้ชม ได้คาตานะเอสมาแล้วดูดิอ้าวสบายใจ <laughs> ตรงนี้ก็ส่งเข้าห้องแต่งตัวไปซะนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นไงโอ้โหทำไมมัน ง่ายซะอย่างนี้นะฮะ <laughs> ก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับผมถึงวันที่ 21 มกราคมเท่านั้นเนอะแล้วก็มีการเติมรับท่าทางก็มาดิครับนะครับผมก็คือเป็นการเติมแบบโบนัส top up แบบซ้อนกันเลยก็คือจะมีเป็นตัวนี้ด้วยนะครับผมถึงวันที่ 18เนอะแล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ด้วยถึงวันที่ 18 เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้เป็น299 เพชรอันนี้ก็เป็น399 เพชรใช่ไหมน่าจะใช่นะครับผมก็กิจกรรมในการแจกเมื่อวานที่ผมได้พูดไปเนี่ยก็ยังแจกอยู่นะครับผมยังแจกอยู่เนาะเพราะว่า กิจกรรมมันหลายวันนะครับผมถึงวันที่ 18 เลยนะครับผมก็เดี๋ยวถึงใกล้ถึงวันเนี่ยเรามาประกาศกันอีกทีก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้แจก กติกาไปนะครับผม399เพชรพร้อมกับ skin ปืน AC80 นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าได้เป็นของแถมก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวท่าทางก็มาดิครับตัวนี้นะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเป็นตัวFearless นะครับผม Fearless ก็คือจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับผมซึ่งจะเป็นชุดสูทดำซึ่งเราได้รีวิวกันไปในคลิปที่แล้วด้วยนะครับผมใครยังไม่ไปดูก็ไปดูกันได้นะครับผมว่าชุดเต็มๆของเจ้าตัวชุดที่พี่ติ๊กเจษฎาพรเขาใส่เนี่ยมันเป็นหน้าตาประมาณไหนเวลาแบบ อยู่ในเกมนั่นเอง นะครับผมอันนี้ก็เป็นของรางวัลแจกฟรีนั่นเองนะครับผมนี่ชุดผู้หญิงแจกฟรีนะครับผมชุดผู้หญิงแจกฟรีที่เรารีวิวกันไปเมื่อคลิปที่แล้วด้วยนะครับผมนะใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้ นะครับผมแล้วก็มีหนังด้วยนะครับผมหนังเขาบอกว่าอยู่ในไหนเอ่ย มีหนัง live action นะครับผมนำแสดงโดยพี่ติ๊กเจษฎาพรนะครับผมอยู่ในแฟนเพจหรือว่า YouTube Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมก็ไปดูกันนะครับผมอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นดราม่ากันเลยดีกว่านะครับผมในคลิปนี้เนาะก็คือผมพูดมากไม่ได้นะในนี้ผมต้องบอกก่อนเลยถ้าให้ผมพูดเยอะๆเนี่ยต้องไปดูใน TikTok นะครับผมเรื่องนี้นะเฉพาะเรื่องนี้ นะครับผมถามว่าปิดไม่ปิดนะครับผมถามว่า โดนฟ้องจริงไหมนะครับผมโดนฟ้องจริงนะครับผมและศาลก็รับเรื่องแล้วนะครับผมก็คือศาลรับไว้พิจารณาเป็นคดีความกันแล้วนั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอศาลตัดสินว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมเป็นการฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์ของโค้ดในการสร้างเกมล้วนๆนะครับผมแล้วก็ ต้องรอตัดสินว่า ถ้าแบบว่าแบบ มันผิดลิขสิทธิ์จริงๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้นั่นเองหลักฐานทั้ง108หน้าถามว่าหลักฐานเยอะจะมีโอกาสปิดเยอะไหมหลักฐานเยอะนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลอยู่ดีนะครับผมนะแล้วก็เป็นค่ายใหญ่ทั้งคู่ด้วยผมบอกเลยว่าอีกนานแน่นอนนะครับผมอีกนานแน่นอนนะคดีความนี้นะครับผมก็ยังไม่มีการตัดสินได้อย่างใดนะครับผมบอกเลยว่าเป็นปีเผลอๆหลายปีนะครับผมไม่ต้องห่วงบางคนแบบตอนนี้คิดมากนะครับผมแต่อีกไม่กี่ปีเนี่ยคือแบบอีกตั้งหลายปีอะท่านผู้ชม คือแบบตอนนี้อาจจะแบบโหกลัวจังเลยกลัวเกมปิดจังเลยนะครับผมแล้วก็พอผ่านไป3ปีเนี่ยคุณอาจจะเลิกเล่นไปแล้วก็ได้ด้วยนะครับผมนะก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับผมอีกนานนะครับผมกว่าคดีความจะตัดสินไม่ต้องห่วงนะครับผมนะก็ประมาณนี้ละกันในส่วนคลิปนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู